ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องผอ.ศรีเช่นเคยครับ วันนี้ ช่องผอ.ศรีจะพา เอฟ ซี มาดูการ ล้างพรมหรืออาสนะของพระสงฆ์ เพราะว่าวันนี้เราจะเตรียมงานคือเราจะซัก พรมหรือว่าอาสนะ เพราะว่า อยู่นานแล้วเรายังไม่เคยได้ซัก วันนี้เราจะซักแล้วก็จะเอาไปตาก แล้วก็ดูแดดๆ แต่ก็กลัวมีผลไม่รู้จะแห้งหรือเปล่า ครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับ อย่าลืมกด ไลค์และกดติดตามช่องผอ.ศรีด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะซักดูว่ามันจะแห้งหรือเปล่า ถ้าแห้งก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเตรียมงานไว้รอวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก จะเป็นงาน บุญสังฆทานครับผม วัด ป่าพระแก้วจอมทอง ครับ เราก็จะซักเราจะเอาไปตาก ดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครับผมเราก็มีทั้งหมด ดูด้วยกันห้าผืนครับ ก็ ผืนละประมาณ สิบเมตรได้ และจะมีอีกผืนหนึ่ง จะยาวหน่อยประมาณสิบห้าเมตร ครับเราก็ซักไล่ไปเรื่อยๆ ครับมีผืนนี่แหละที่ว่าสิบห้าเมตร พื้นที่กำลังซักอยู่เนี่ย สิบห้าเมตรครับยาวหน่อย ก็จะหนักหน่อย แต่ก็ต้องซัก ตาก เพื่อให้ดูดี ครับผม ครับแล้วก็ตัดตอนมาเอาตอนตากเลยนะครับ แล้วอีกหน่อย ก็จะ ดูละ ฝนคงไม่ตกละ ครับแล้วก็ตากไว้ เป็นที่ เรียบร้อยแล้ว ตากบนโต๊ะบนเก้าอี้ บนโต๊ะ ถ้าตากใส่ดินแล้วมันจะดูดเอาน้ำซึมขึ้นมาไม่แห้ง ครับ สวยงามมากครับ สีอย่างสวยเลย ซักแล้วก็ดูดี เอา ครับ เวลานี้ก็แห้งแล้ว เราจะทำการเก็บกู้ เพื่อนำไปเก็บไว้ ใน ที่ที่เก็บ ในศาลา นี่แห้งแล้วนะครับ ตากไว้ประมาณ ครึ่งวัน ประมาณหกชั่วโมง แห้งแล้ว ตากนานไม่ได้กลัวฝนตก แล้วจะลำบาก ตอนนี้เราก็เก็บ กับหนุ่ม ติ๊กต็อก หนุ่ม ติ๊กต็อก มาเก็บช่วยนะครับ หนุ่ม ติ๊กต็อก ก็ขยันมากเลย มาช่วยทางวัดของเราตลอด ครับ เป็น วัยรุ่นที่ไม่ขี้เกียจเลยนะครับ มาช่วยทางเราตลอดเลย ก็ขอขอบคุณหนุ่ม ติ๊กต็อก มากๆเลยนะครับ ที่ได้มาช่วย หลวงพี่หลวงพ่อ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ จะมาอยู่ช่วยตลอด เวลา ครับ เราจะเก็บให้เสร็จทั้งหมดทั้งห้าผืนก่อนนะครับ แล้วก็จะเก็บ ย้ายไป ตรงที่ที่เก็บไว้ ตอนนี้เราก็เก็บทยอยเก็บไปเรื่อยครับ เรากลัวฝน หนุ่ม ติ๊กต็อก ก็ช่วยมาตลอดทุกงาน หนุ่ม ติ๊กต็อก จะมาไล่นะครับ จะมาเพราะว่าเขามีสวนยางอยู่ติดกับวัด ถ้าเขามากรีดยาง เขาก็จะแวะเข้ามาช่วยทางวัด ไม่ว่าจะ หลวงพ่อหรือว่า หลวงพี่ต้องการใช้ ไปทำอะไรเขาก็ไป บางครั้งก็ ให้ไปส่ง วัด โน่นวัดนี่หรือว่าไปไกลๆก็ให้ไปส่ง เพราะว่าเขามีรถปิกอัพ ที่จะวิ่งมาตรงที่ไร่เขา ตรงที่สวนยาง มาแล้วก็วานเขาได้ ก็ไม่เคยปฏิเสธครับ ไปให้ทุกงาน ไม่ว่าจะไป ส่งที่วัด บ้านโน่นบ้านนี่ วานเขาเขาก็ไปส่ง โดยไม่คิด เงินกับพระสักบาทครับ เขาไปส่งฟรีๆ ค่าน้ำมันก็ไม่เอา ถือว่าเป็นคนใจบุญ ครับผม เป็นคนที่มี จิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนหนึ่ง ครับเป็นวัยรุ่นที่ใจดีมาก ครับ ก็ขอขอบคุณหนุ่ม ติ๊กต็อก มากๆเลย นี่ก็หลวงพ่อก็มาช่วยเราอีกแรงนะครับ หลวงพ่อกับพระผู้ช่วย ก็มาช่วยกันครับ ช่วยกันตลอดงาน เพื่อให้งานเราสำเร็จไปได้ดี หลวงพ่อก็ใจดี ไม่เคยบ่น ไม่เคยด่า ไม่เคยว่าใครครับ แล้วแต่ใครจะทำอะไร แต่พระอยู่วัดส่วนมากจะไม่ไม่กล้าทำผิดครับ เพราะว่าเกรงใจหลวงพ่อ เพราะว่าหลวงพ่อใจดีครับ ท่านก็ช่วยทุกงานเหมือนกัน ไม่ได้ปล่อยให้หลวงพี่หรือว่าพระองค์อื่นๆทำคนเดียว มีอะไรก็จะบอกจะแนะนำในทางที่ดี นี่แหละครับ นิสัยหลวงพ่อก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่เคยด่า ไม่เคยว่า มีแต่แนะนำทางที่ดี มีแต่สอนทางที่ดีตลอดครับ ครับ แล้วก็ทำการเก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอาไปเก็บตรงที่ ที่ เก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาไว้รอวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึง แล้วก็จะนำมาปูให้หลวงพ่อได้นั่งอีกทีหนึ่งครับ เรามาตามไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่าจะไปเก็บไว้ตรงไหน ครับผม ครับมาถึงแล้ว เอามาเก็บไว้ในศาลานะครับ เก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาไว้ถึงวันนั้นเราก็จะนำออกมาปูอีกทีหนึ่งครับ หลวงพ่อจัดแจงเองเลย ครับ สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์และกดติดตามช่องผอ.ศรีด้วยครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ